มื้อนี้ล่ะ ข้อยสิแกล้งยายอ้วน ปาดโธ่ ว่าข้อยถ่ายคลิปบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดกล้องถ่ายแบบนั้นต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ ว่าข้อยบอกข้อยเฮ็ดบ่ได้บ่ต้องเฮ็ด เงินเดือนเดือนนี้ข้อยก็บ่ได้ พี่น้อง ให้เจ้าคิดเบิ่ง มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ล่ะ ข้อยสิเอาคืนลาว ข้อยสิต้มจืดให้ลาวกิน ข้อยจะคอยเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่าข้อยสิต้มจืดอีหยัง ล็อกสะดือแท้ รอเบิ่งเลย ข้อยจะเบิ่ง มาซิม มาซิม
ซิมหยัง
เนี่ย ต้มจืด ต้มจืด
ดิ อ่ะ ซั่น
เอา
จางหน่อยหนึ่งมา
จางติ
เออ เอาเกลือมาใส่นะไป เกลือมาใส่นะ
เกลือ เกลือ เออ เออ
จางโพด นั่นมาแต่เกลือก็ได้ อู้ ฟดบูเถอะวะ โอ้ย โอ้ย นายทั้งสาวแหล่แต่เนาะ นี่แม่นเนาะ